เปิดหกลูกดาราคนเก่งบ้านนี้บอกเลยว่ามีพ่อแม่คอยสนับสนุนทุกกิจกรรม
One day, I hope you're gonna hear my name.
ลูกอยากทำอะไรพ่อแม่ก็ไม่มียั้งพาไปหาประสบการณ์ชีวิต เชื่อว่าหลายๆบ้านก็คงจะเป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ คนที่หกน้องยี่หวา ลูกสาวคนสวยของพ่อโจ๊กโซคูลได้เซ็นสัญญาค่ายเพลงดัง เตรียมเป็นนักร้องตามรอยคุณพ่อไปติดๆ ยิ่งโตก็ยิ่งสวยและฉายแววศิลปินมากขึ้นทุกที ก่อนหน้านี้จะเห็นน้องยี่หวามีผลงาน cover ทั้งร้องและเต้นออกมาให้ได้ติดตามตลอด โดยมีคุณพ่อโจ๊กเป็นสาย support อยู่เคียงข้างลูกสาวแทบทุกคลิป มีทั้ง moment ลูกร้องเพลงพ่อเล่นกีตาร์ทั้งออกมาเต้นคู่กับลูกน่ารักเชียว พ่อโจ๊กเป็นพ่อที่มีความเป็นเพื่อนและเข้าใจลูกวัยรุ่นได้ดีมากเลยล่ะค่ะ คนที่ห้าน้องจิน ลูกสาวคนเก่งของพ่อเหว่งและแม่ตุ๊ก ฉายแววศิลปินตัวน้อยที่จับปากกาบ่อยกว่าช้อนกินข้าวซะอีก น้องจินมีความฝันแน่วแน่มาตั้งแต่ยังเล็กเลยว่าอยากจะเป็นนักวาดรูป มีคุณพ่อคุณแม่คอยสนับสนุนตั้งแต่วันแรกที่จินเริ่มวาดรูป จนมาถึงทุกวันนี้น้องจินนั้นมีรูปภาพเยอะมาก ลายเส้นการวาดไม่เหมือนใคร มั่นคงและชัดเจน เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์อนาคตไกล มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยทีเดียว
ก็บอกว่าวาดอะไรก็ได้ที่จินชอบเลย เขาก็เลยตัดสินใจวาด comic ลงไปในโคมไฟค่ะ
คนที่สี่น้องมะลิ ลูกสาวแม่โบแวนด้า ฝันให้ไกลไปให้ถึงเดินหน้าตามรอยพี่ลิซ่าแบ็คพิงค์ไอดอลในดวงใจ ออดิชั่นครั้งแรกกับค่ายใหญ่ในเกาหลีใต้ ซึ่งที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าน้องมะลิฝึกฝนในเรื่องการเต้นอยู่ตลอดเวลา มี passion ที่แรงกล้า พอรู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็พุ่งไปให้สุดทาง สเต็ปเต้นเท้าไฟพริ้วมาก โดยแม่โบก็พร้อมทุ่มเต็มที่ส่งเสริมให้ลูกได้ทำในสิ่งที่รัก คนที่สามน้องโรเตอร์ ลูกชายสุดหล่อของพ่อพีททองเจือ มีคุณพ่อเป็นไอดอลในการแข่งรถลงสนามครั้งแรกในวัยเจ็ดขวบ ปัจจุบันอายุ สิบห้า ปี ได้เซ็นสัญญาร่วมทีมเกาหลีใต้อย่าง เอ เอ็ม ซี Motorsport ถือเป็นยอดนักขับดาวรุ่งชาวไทยที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันเลย มีพ่อพีทแม่แจงและพี่สาวทั้งสองคนตามเชียร์ติดขอบสนาม ซึ่งบ้านนี้ก็สอนลูกดีมากบอกไม่ต้องไปแข่งกับใคร แค่แข่งกับตัวเองก็พอแล้วค่ะ คนที่สองแตงโม ลูกสาวสุดสวยของแม่แจงปุณสา ที่นับวันยิ่งโตเป็นสาวก็ยิ่งฉายออร่าความสวยหวานถอดแบบคุณแม่มาเลย โดยน้องแตงโมนั้นก็เก่งมากมีความสนใจด้านกีฬาไอซ์สเก็ต เดินหน้าแข่งขันมาแล้วหลายรายการคว้าเหรียญทองมาฝากคุณแม่และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โดยแม่แจงก็เป็นคุณแม่สาย support ที่ไม่ว่างานจะยุ่งแค่ไหนก็พร้อมปลีกตัวไปส่งแรงใจแรงเชียร์ลูกสาว
Please welcome Panada Promyos.
คนที่หนึ่งน้องแพรวลูกสาวแม่ตุ๊กชนกวนันท์คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเก่ง ที่เลี้ยงลูกคนเดียวจนได้ดิบได้ดีเป็นลูกไม้ใต้ต้นเหมือนแม่แบบไม่มีผิด ทั้งหน้าตาที่สวยเก๋รูปร่างสูงโปร่งหุ่นนางแบบ โดยน้องแพรวก็ได้ชิมลางการเดินแบบอย่างเต็มตัวไปแล้ว แค่รันเวย์แรกก็ทำได้ดีเยี่ยม แถมน้องแพรวยังมอบค่าตัวที่ได้มาให้แม่อีกด้วยทำมาปลื้มใจเข้าไปใหญ่ บอกเลยว่าน้องแพรวมีความสามารถหลายด้านทั้งงานเย็บปักถักร้อย หรือจะเป็นการเล่นกีฬาสาวน้อยคนนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยค่ะ
มันเป็นชีวิตเขาเลยจะทำอะไรก็ทำต่อให้วันที่เขาจะร้องไห้หรืออกหัก มันก็แค่มีเราอยู่ข้างๆ